อันนี้จะเป็นความสามารถของนักเรียน ห้าสิบ วัน จากไม่เคยมีประสบการณ์ในการเรียนมาก่อน กับการตัดซอยทรงผมแนวพัง อ่ะทุกข้าง ลักษณะรูปทรงโดยรวมจะเป็นลักษณะเน้นส่วนเว้าส่วนโค้งความเป็นธรรมชาติลายเส้น มิติของรูปทรง โดยที่จะเป็นลักษณะ เป็นแนวพังเล่นจร นะครับ หันด้านหลัง ขอด้านหลังหน่อย รูปแบบการจัดเซต จะไม่เน้น เป็นลักษณะระเบียบ มากมาย จะเน้นความเป็นธรรมชาติ เน้นความทันสมัย ด้านข้างเลย นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ โอเค หันด้านหน้า เอาผมด้านหน้าลงหน่อยดิบันไดเปิงแล้วเมื่อกี้เนี้ย โอเค นะครับ ติดตามผลงานของอ นักเรียน ของสถาบันพัณขศิลน์ได้ช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ เอ็น ดับเบิลยู ดอท พันคศิลป์นะครับ และช่องทาง YouTube Search เทพ